สวัสดีค่ะ ถ้าจะกล่าวถึงคำขวัญที่ว่า ขนอมพร้อมมูล เทิดทูนคุณธรรม ถ้ำสวย รวยชายหาด น้ำตกหินลาด พระธาตุปะการัง ป่าเขาทะเล คือเสน่ห์ของขนอม ทุกคนก็คงจะนึกถึงอำเภอขนอมกันใช่ไหมคะ ขนอมเป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์ที่เก่าแก่ยาวนาน เคยเป็นเมืองท่าเทียบเรือมาแต่โบราณ มีอายุกว่า แปดร้อย ปี ขนอมเป็นอำเภอเล็กที่สุดและอยู่เหนือสุดของจังหวัดนครศรีธรรมราช ตั้งอยู่ห่างจากใจกลางนครศรีธรรมราชประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตร แต่เป็นเมืองที่มีชายทะเลยาว สามสิบสอง กิโลเมตร มีอ่าวน้อยใหญ่จำนวน สิบหก อ่าว ขนอมจึงเป็นอำเภอหนึ่งที่มีทรัพยากรท่องเที่ยวมากมายที่โดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นทะเล ภูเขา ธรรมชาติต่างๆ ตำนานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่เที่ยวถ่ายรูปสวยๆ และมีโลมาสีชมพูสุดน่ารัก เรียกได้ว่าเป็นอีกที่ในเมืองไทยที่พลาดไม่ได้เลยค่ะ เอาละค่ะ ตามมาดูกันเลยกับสถานที่ท่องเที่ยวในอำเภอขนอม เริ่มจากชายหาดสวยๆด้านหลังดิฉันนะคะ ชายหาดแห่งนี้คือหาดแขวงเขาตั้งอยู่ในตำบลท้องเนียน อำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราช ก่อนนั้นมีชื่อว่าอ่าวท้องตะเภา เป็นอ่าวที่มีความสวยงาม มีหาดทรายขาวละเอียด มีภูเขาขนาบข้าง และน้ำทะเลที่ใสมากค่ะ เห็นเกาะแก่งต่างๆ ทั้งเกาะวังนอก เกาะวังใน และเกาะสมุยค่ะ เจดีย์ปะการังขนอม เป็นโบราณสถานเก่าแก่ของเมืองขนอม เชื่อกันว่ามีอายุมากกว่า หนึ่งพัน ปี ประดิษฐานอยู่บนยอดเขาธาตุในวัดจันทธาราม สร้างขึ้นโดยนำหินปะการังมาจัดสร้างเป็นเจดีย์ทั้งองค์ ที่นี่สามารถชมทิวทัศน์ของอ่าวท้องเนียนได้ แถมอากาศดีลมเย็นสบายมากๆค่ะ ไม้อ่าวเสล็ดเป็นสะพานที่สร้างยื่นเข้าไปในทะเลยาวประมาณ หนึ่งร้อย เมตร สวนตาสันปลาตอด มีลำธารจากธรรมชาติสามารถเล่นน้ำได้อย่างสนุกสนาน แถมชิลไปกับการแช่เท้าในลำธารที่มีปลาตอดตัวเล็กตัวน้อยเพลิดเพลินเหมือนกันทำสปาเลยค่ะ อุโมงค์ต้นไม้บริเวณทางเข้าวัดเขาวังทอง ต้นยางพาราที่ขึ้นเรียงรายทอดยาวกัน และกิ่งของต้นยางที่โน้มเข้าหากันกลายเป็นภาพอุโมงค์ต้นไม้สวยๆ แวะมาถ่ายรูปกับความพิเศษของธรรมชาติกันได้นะคะ รับรองสวยแน่นอนค่ะ สถานีต่อไปขอแนะนำโรงกรองน้ำบางคูค่ะ ที่ซึ่งผลิตน้ำที่ได้มาตรฐานและคุณภาพของชาวขนอม ไม่ว่าจะเป็นที่พักอาศัย ธุรกิจต่างๆ โรงแรม ที่พักสำหรับนักท่องเที่ยว ก็จะได้รับน้ำที่ได้มาตรฐานจากโรงกรองน้ำแห่งนี้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายวสุรัตน์ เทพบุญยวงนายช่างเครื่องกลหก งานผลิตการประปาส่วนภูมิภาคสาขาขนอม ในส่วนของโรงกรองน้ำบางปู มีกำลังการผลิต สองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง ผ่านกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐานและคุณภาพเพื่อส่งต่อให้กับพี่น้องชาวอำเภอขนอม
ก่อนจะไปยังสถานีต่อไป เราแวะจ่ายค่าน้ำที่การประปาส่วนภูมิภาคสาขาขนอมกันก่อนค่ะ จ่ายค่าน้ำค่ะ กปภ.สาขาขนอมมีความพร้อมในการให้บริการในด้านของสถานที่ ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายชำระค่าน้ำผ่านหน้าเคาน์เตอร์ และการแนะนำจ่ายชำระผ่านช่องทางออนไลน์
ครับก็สวัสดีครับ ผม สำนักงานประปาส่วนภูมิภาคสาขาขนอมนะครับ ใน เป็นผู้จัดการอยู่ที่นี่นะครับมา ขอความขอคำแนะนำนะครับมาเรื่องคุณภาพน้ำเรื่องแรงดันน้ำที่ใช้อยู่ในพื้นที่ของ อ่าวขนอมซีฟู้ดนะครับ ซึ่ง เราเองก็เป็นผู้ให้บริการเรื่องน้ำประปานะครับให้กับทางร้าน ก็อยากทราบนิดครับว่าแรงดันที่นี่เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะก็น้ำแรงแรงอยู่ค่ะ
อืม ครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นโซนสูงนะครับของของอำเภอขนอม ซึ่ง เลยจากนี้ไปก็เป็นเขาไฟดำนะครับ ที่เป็นจุดเช็คอินของอำเภอขนอมที่นักท่องเที่ยวมาเยอะนะครับ ในส่วนคุณภาพน้ำนี่เป็นยังไงบ้างครับ ที่เปิดใช้อยู่ที่นี่
ค่ะก็ใสค่ะใสสะอาด
อืม ก็ก็ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพราะว่าเรา จะตอบสนองลูกค้าให้ถึงจุดหมายปลายทางในส่วนของเรื่องแรงดันในเรื่องคุณภาพน้ำนะครับ ของการประปาส่วนภูมิภาค ก็ยินดีนะครับที่จะให้บริการในส่วนทุกอย่างนะครับ ที่เกี่ยวกับเรื่องน้ำเรา พร้อมที่ จะบริการให้ทุกระดับนะครับประทับใจในส่วนตรงนี้นะครับครับ
ก็ในส่วนนี้นะคะ ตอนนี้เรามีการให้ชำระค่าน้ำออนไลน์ได้นะคะ ขนอมยังมีที่ท่องเที่ยวสวยๆอีกมากมาย รวมทั้งร้านอาหารและที่พัก รอทุกท่านมาเที่ยวพักผ่อนกันนะคะ ชาวอำเภอขนอมและการประปาส่วนภูมิภาคสาขาขนอมยินดีต้อนรับ สวัสดีค่ะ